สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง PGS หรือสุภัชยานะคะ ก็เรียกชื่อเต็มๆว่า Pink the Batch อะไรวะ Pink the ไม่ใช่ Pink ดิ Pink the the อะไรวะ SK ก็ชื่อจริงของหนูนั่นแหละ เรียกไปเถอะ เรียกไปยังไงก็ได้ไป วันนี้อยู่ในเกม I am Archer นะ EP 4 นะครับทุกคน ก็คลิปที่แล้วเราเล่นด่านปืนใหญ่ ด่านปืนใหญ่ แล้วก็ยักษ์ที่ไม่สนใจใครเลย สนใจแต่อะไรรู้ไหมทุกคน รูปปั้นกับปืนนี่แหละครับ แต่ว่าไอเฮลิคอปเตอร์มันไม่เท่าไหร่หรอก มันโจมตีไม่ถึง แต่ว่าไอเจ้ายักษ์ตัวเนี้ยมันแบบถ้าแบบชิวๆอ่ะ ก็คือยิงแบบยิงอย่างเดียวอ่ะ มันไม่โจมตีเราแค่นั้นเอง ตัวอื่นก็ไม่โจมตีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นไอเจ้า Demon Giant ตัวนี้ก็จะโจมตีทุกอย่างหมดเลย เอาละจริงๆ จะบอกว่าสมัยย้อนยุคนี้เขามีเฮลิคอปเตอร์ด้วย จำเพื่ออะไร เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมาปลดล็อกอะไรกี่กัน ให้ทุกคนเลือกตัวใดตัวหนึ่ง นั้นปลดล็อกตัวนี้เลยแล้วกัน จริงๆก็ไม่อยากปลดล็อกหรอก มันยังไงไม่รู้อะ มันแบบมันทำลายแค่รูปปั้นกับปืนแค่นั้น แต่ว่าตัวอื่นไม่ทำลายเลย สงสัยจะเป็นคนดี เราจะมาอัปเกรด รูปปั้นกันดีกว่า แค่นี้พอ อ้อ เปิดด่านแม่ เปิดไอ้เดี๋ยวเปิดไอ้นักระเบิดด้วย เพราะว่าเราเล่น EP แล้วเราเล่น โทษทีถ้ากินเยอะไปหน่อย พอได้กินแซนด์วิชมาชิ้นหนึ่ง เราจะเปิดตัวระเบิด นี่ อ๋อ ไม่ อย่าเพิ่งอัปเกรดดีกว่า EP นี้น่าจะเล่นโหมดอัศวินแม่มดหรือโจรสลัดเนี่ยถ้าจะจำได้นะ แต่หนูชอบที่สุดก็คือแม่มดกับ เอลซ่า เอลซ่าคือตัวนี้นะ ก็คือมันอาจจะไม่ใช่เอลซ่าแหละ แต่ว่าทรงผมอะอันที่สองมันเหมือนทรงผมเอลซ่ามากเลย จริงๆ โอเค เข้าไปเล่นกันเลย โมเยอะแล้ว พอ เข้าไปเล่นกัน แล้วเล่นโหมดนี้ไง โอเค เจอ ใช่แล้ว ใช่แล้ว เจออัศวิน ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเราจะจัดทัพกันก่อน เราจะเอาแค่ตัวระเบิดกับพี่ยักษ์ เฮ้ย พี่ยักษ์จะเอาดีไหมอะไม่เอาดีกว่า มันจะปลดล็อกเพื่ออะไรวะ ช่างมัน ให้มันทำลาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันทำลายปืนใหญ่มันก็ตายหาไปแล้วนี่ เอายังไงดีวะ เล่นแม่งอย่างเงี้ย โอเค ชิวๆสบายๆ คือวันนี้เป็นหวัดนะ คือเราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ โอเค ให้ทุกคนเลือกอันไหนดีระหว่างนักดาบกับนักธนู เลือกนักดาบกัน โอ้ยเชี่ยมากูมัวแต่โม้เมาจนไม่ได้ดูข้างหน้าเลย ยิงนักธนูโอ้โห ชิว ชิวชิวเอาปืนใหญ่มาด้วยปืนใหญ่แน่นอน ไอ้อัศวินอาณาจักรออเดอร์เฮ้ยอาณาจักรออเดอร์มันไม่มีคนขี่ม้านี่ หรือมีวะแต่มีแต่เสือกไม่เห็น มึงน่าจะ ฮึบ กูยิงไม่โดนไอสัตว์ ขอโทษนะกูขอ อนุญาตพูดคำ หยาบนะแป๊บหนึ่งคือว่ามันเล่นเกมแล้วมัน เฮ้ยอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรครับอะไร อะไร อะไร อย่ายุ่งนะ เล่น3ด่านเหมือนเดิม ทำ EP ย่อๆเพราะว่าหลายด่านเนี่ยมันมีตั้ง15เลเวล มาเรียกเลเวลหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆกูจะตายหาแล้วเนี่ยไอสัตว์ โหปืนใหญ่แม่ง อ้ายอย่ามาใกล้กูนะติดโควิด เรียกไอตัวคนยักษ์มาเลยว่าคนยักษ์ก็ตายว้ายอัศวินสีโคตรเชียเลยกูจะไหวไหมเนี่ยโอเคกูไหวอยู่10 ชาติถึงจะผ่าน โอเคพี่ยักษ์มา พี่ยักษ์มึงก็เดินช้าชิบหายเลยเดินเร็วๆหน่อยไม่ได้หรอไม่ได้แล้วขาฉันมันสั้นโอเค เอาสเปตอนทำไมมึงถือหอกอย่างนั้นวะแม่ง ปลายหอมมันจะติดไฟแล้วเลยนะเห็นไหม กูเห็นเลยสัตว์กูถือได้แค่นี้แหละแหมเกมอื่นเขาถือกัน เป็นกิโลอันนี้มึงถือลากมาเชียร์ กูเพิ่งสงสัยนะ เนี่ยมันจะทำอะไรรูปปั้นเห็นไหมไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยก็บอกแล้วมันไม่ทำลายตัวอื่นมันทำลายแค่รูปปั้นกับปืน โอเคชนะ ยูฮู ได้100แต่เราตังเยอะแล้วไง ก็คือเราเล่นมานานแล้ว มันก็เลยได้ตังเยอะแล้วเราก็มาแจกเกม อุ้ยขอโทษที โอเคด่านต่อไปน่าจะเป็นมดใช่แล้วถูกต้องกูจำแม่นเชียวเลย กูจะ โทษ เลอไป4-5 รอบแล้วฮะ โอเค สูตรเราก็คือเอานักดับมา คือแม่มดนี้มันมีอยู่2 skill ก็คือ skill อะไรวะ จุ๊บ มันจะเป็นรูปหัวใจ แล้วก็ skill อันที่2อาจจะเป็นเศษโครงกระดูกมา เหมือนไอเนี่ย ทุกคน คนที่เคยเล่นเกม Stick War Stick War ภาคแรกกับ Stick War 2 กับ Stick อะไรวะ Stick Empire อ่ะ เออ นั่นแหละ ก็คือมันก็คล้ายๆเหมือนโมโนคายที่มัน เศษไอ้พวกทูตออกมา อันนี้ก็แม่มดนะนี่คือเศษโครงกระดูกออกมา ไอ้มึงจะ มาทำเชี่ยอะไรเนี่ยฮะ เออโหมึงยิงไอ้ อ่านกูตายหาหมดแล้วกูเลยอยู่คนเดียว ไอสัตว์มึงอย่ามาแล้วกูจะยิงยักษ์ เนี่ยยักษ์ชั้นดีเลยยักษ์ชั้นดีเอาปืนใหญ่มาด้วย โอ้โหยิงได้รักไกลมึงตายเชียเลยเชีย เออ <coughs> นักระเบิดนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย ทุกคนถ้าใครเคยเล่น Stick War 2 กับ Stick Empire นะ โอเคแม่มดมาโหแม่มดมึงไม่กล้าออกจากป้อมมึงด้วยซ้ำ ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะส่งหัวใจมา เฮ้ยถ้าเป็น Stick War 2เนี่ยมันมีแม่มดส่งหัวใจแบบนี้โคตรดีเลยนะ ส่งหัวใจปุ๊บคนนั้นติดเสน่ห์ปั๊บเอ้ยอย่าเอายาพิษมาให้กู ไอ้ฮี่โหแม่งเลยตังกูจะหมดเลยสัส จะไหวไหมอ่ะทุกคนคิดว่าจะไหวไหม โอ้ EP นี้เล่นนานอ่ะ ก่อนจะผ่านก็เพราะพวกแม่มดเนี่ยแหละ ต้องยิงแม่มดก่อน ยิงโดนไหมเนี่ย คือเราไม่มีไมค์เราเบาเสียงเกมเอ้ยน่าจะเบาเสียงเกมนะ น่าจะปิดเกม โอ้ก็ต้องยิงข้างบน เอานักธนูสาวช่วยยิงหน่อยเฮ้ยกูยิงคนเดียวเนี่ยกูจะตายหาแล้วโอ้โหพวกมึง โอ้กูตายแน่นอนรอบนี้ โหอีเชี่ยเอ้ย โอ้แม่งปืนใหญ่ไม่ อ้าว อ๋อกูตกใจแล้วกูตายแล้วไอ้หา เนี่ยแม่มดตัวดีเลย เฮ้ยแต่ว่าชุดแม่มดมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าชุดอัปเกรดต่อไปนี่โคตรสวยแหละเซ็กซี่เนี่ยไอชุดสีม่วงเนี่ยสวยมาก กูชอบตรงปอกแขนมึงจังกูจะขอแขนมึงได้ปะ โหแม่มดมึงอัปเดตชุดเร็วๆโอ้ ได้เดี๋ยวรอบนี้กูปลดแม่มดแม่งเลยเอาเปล่า กูยิงพลาดโอ้โหมึงตายทั้งพี่ทั้งน้อง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไอ้ มึงอย่าเอาเชื้อโรคมาใกล้กูดิโอ้ยสัตว์ เอา <laughs> ไม่ได้ดูป้อเลยอ่ะกูกำลังเมาส์มอยกันอยู่เลย กูยิงแม่มดเพลินเลยเอ้ยแม่มดนี้มันก็ โออบอะไรวะ โกโก้คันน่ะเออนั้นเดี๋ยวเราไปปลดแม่มดกันก่อนเดี๋ยวเอานี้ย้ายแป๊บมันเกะกะ อ่ะรับเพชรมา ปลดแม่มด แม่มดแม่มดอัศวินด้วยอ่ะ แม่มดไอ้สัตว์แม่มด เออ โอเค แต่ว่าชุดนี้ไม่เท่าไหร่ขออัปเกรดแบบเก่งๆขอเป็นชุดม่วงเลยแล้วกัน เราชอบชุดม่วง ส่วนอันอื่นเราค่อยว่ากัน ไปเราไปด่านสุดท้ายของคลิปนี้กัน โอเคโจรสลัดใช่เจ้าโจรสลัดไหม อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถ้าเราเล่นจบแล้วเราจะเล่นโหมดไอ้โหมดเลยวะ มันเล่นนานไงค่อยทำเป็นอีกคลิปสุดท้าย มาใครอยากท้าใครอยากท้ากูแล้วกูต่อยแม่งเลยโอ้โหพี่ยักษ์อัปเดตมา กูยิงโอ้โหมันยิงยากมันอึดว่ะอีห่าอ้ายอย่าเพิ่งมา อ้ายอย่าเพิ่งไอ้สเปกโอ้ มันค้างตะเกียโอ้โหโจรสลัด เออ โจรสลัดคาร์เบอร์คาร์เบอร์อ๋อ ช่างแม่งกูพูดไม่รู้เรื่อง คือเมืองไทยนะคะเมืองไทยคนที่ติดตามเป็น คนต่างชาตินะก็อ่านภาษาไทยกันบ้างเด้อ เราเล่น ไม่ได้ท้าเขานะ โอ้ยสัตว์ โอ้มันมาเยอะจังเลยเออเอ้าแม่มดกูไม่ได้ดึงมา อีเวน โอ้โหมัน แม่งปืนกูพังแล้ว ปืนกูพังแล้วกูลืมเอาแม่มดมาไม่เป็นไรเอาคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ไหนๆมันก็จะจบแล้ว โอ้ยสัตว์กูต้องเรียกปืนใหญ่มา โอ้ตังก็จะหมดแล้วปะเถอะเอ้ย โห โจรสลัดใครเบอร์คอปโอ้แคปอะไรนะไม่ลืมชิบหายเลย แค่โอ้ยสัตว์ อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังนักโทษสาวจะต้องโดนฆ่าแทงอะไรรู้ไหมแทง ไม่ได้ยินหรอกกูพูดเบา เสียบสเปียตันชุดนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันต้องเอาชุดเรือ กูลืมเอาม้ามาจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวเรียกไม้หมดอ๋อเรียกไม้หมดเรียกไม้หมดโอ้เดี๋ยวเมียกูตายแล้วเฮีย ขอโทษ โอ้สเปียตันช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว เร็วฉันเชื่อว่านายทำได้แต่ฉันไม่เชื่อว่านายจะหลอกขนาดนี้
มึงด่ากูเหรอไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวจะบอกเสริมเกี่ยวกับอาซิยอสนะ ว่า เขาอะ เป็นคนหน้าตาดีนะ จะบอกไว้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม แมงสาบทุกโลกไม่ชอบเขาหมดเลย เกือบ 100% เขาล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ใช่ คือจะทำคลิปเสริมเนี่ยแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำสักที คลิปหน้าเราจะมาทำเจาะประวัติเกี่ยวกับเมอริก แล้วก็ บอกรวมไปว่า บอกรวมไปว่าจะ บอกคลิปเสริมเกี่ยวกับเมอร์ลิกแล้วก็ ราชาที่รักเหมือนกัน เสริมไม่หมดเสริมรวมๆกันไปเลย แล้วก็จะบอกเรื่องอายุแล้วก็การกินแต่งการแต่งกาย อันนี้คือเรา ขึ้นในหัวสมองเองครับ คือเรานอนเราฝันไง เราเข้าไปโลกไอ้พวกเนี้ย โอเค แต่คลิปนี้จบแล้วครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ซึ่ง EP นี้เป็นที่เล่นนานมากๆตรงด่านแม่มดนี่แหละโคตรนานเลย ก่อนจะผ่าน โอเคด่าน โอเคนี่ปืนใหญ่สำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับ คลิปนี้บ๊ายบาย แม่งเลยกูลืมเอาแม่มดอัศวินมาใส่